พี่สุนารีราชสีมาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมทำงานเยอะขนาดนี้แล้วมีเวลาดูแลตัวเองยังไงให้สวยมัดใจแฟนหนุ่มคะ
โอ้มันก็ต้องมีเคล็ดลับ แต่จริงๆ เคล็ดลับของพี่เรื่องหุ่นเนี่ยนะพี่ต้องขอบคุณบุ๋มนะจำได้ไหมวันนั้นบุ๋มไป
ค่ะ ค่ะ
talk Phytini ที่รายการที่พี่เป็นพิธีกรอยู่
ใช่
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูดูอวบมากเราเห็นวันนั้นพี่ตกใจมาก
ค่ะ
ก็เลยถามแล้วบุ๋มก็แนะนำว่านี่ไงพี่สุหนูกิน
อืม
Phytini Triple S ซึ่งตอนแรก พี่เป็นคนที่แบบว่าเปิดใจกินอะไรยากนะแต่เชื่อมั่นในตัวบุ๋ม
อืม ขอบคุณค่ะ
จริงๆนะ คือถ้าเผื่อว่าอะไรที่ผ่านบุ๋มแล้วเนี่ยเหมือนบุ๋มสกรีนทุกอย่างเพราะบุ๋มเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอะไรดีคือดีอะไรไม่ดีคือไม่ดี
ค่ะ ใช่ ด่า
<laughs> คือไม่มีทางที่จะมาแอ๊บอวยอะไรไม่มีทาง
ไม่ไม่แต่ก่อนคือเคยลองวิธีอื่นๆมาบ้างไหมคะ
เคยลองผิดลองถูก เหมือนแบบว่า พอลองแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่เห็นลงนะ
อืม
มันทำไมทำให้เรากินเยอะกว่าเก่าแล้วเออ
หรือบางอันลงแป๊บๆแล้วก็ไม่เออ
ใช่แล้วก็กลับมาหนักกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันเอ้ยไม่
ค่ะ
happy แล้วมันเป็นเหมือนมันมีเอฟเฟกต์ด้วยเราทำให้เราทำงานแล้วไม่มีความสุขแต่
อืมอืม
Phytini เนี่ย คือมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนไงเป็นตัวช่วยที่จะช่วยเผาผลาญพวกไขมัน
อ่าถูก
พี่กินอยู่ประมาณเดือนครึ่งไม่ถึงสองเดือนบุ๋มเชื่อไหมพี่ลงไปห้ากิโลแบบพี่ happy มากแฟนพี่แบบโอ้ baby คนเก่ากำลังจะกลับมา
ไอ้ นี่
แต่ว่าพอพี่มี Phytini นะพี่จะกินตอนเช้านะก่อนอาหารเช้านะสิบห้านาทีหรือถ้าวันไหนพี่จัดหนักกลางวัน
ค่ะ อืม
พี่ก็กินได้อีกเม็ดนะ
ค่ะ อ่า
ก่อนอาหาร หรือไม่บางวันพี่ก็จะกินมื้อเย็นถ้ามื้อเย็นอยากกินหนักๆอะไรเงี้ยพี่ก็จะจัดบุ๋มกินยังไงอะ
อืม อือฮึ ของบุ๋มเนี่ยนะคะของบุ๋มจะเป็นตอนมื้อเช้าก่อนเลยนะคะถ้าเพราะว่าบุ๋มอาจจะขี้ลืม
ค่ะ
แล้วบุ๋มก็จะงานยุ่งมากทั้งวันแล้วบุ๋มก็จะเป็นมื้อเช้าไปเลยสองเม็ดแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดอย่างก่อนไปดำน้ำหรือก่อนออกกำลังกายบุ๋มจะกินก่อนสิบห้านาที
อืม เออใช่ใช่โอ้ยแล้วมันรู้สึกเห็นผลเร็วมากเลยนะ
อืม
เวลาพี่มีเวลาออกกำลังกายพี่จะกินก่อนไปออกกำลังกายรู้สึกเฮ้ยมัน
โหเหงื่อแบบ
เหงื่อมันออกแล้วมันโล่งมาโคตรมันเลยได้แบบว่าต้องใช้คำว่านี้นะเวลาออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกแบบมันมากเออพี่ก็เลยแบบว่าคนในครอบครัวของพี่ส่วนมากก็จะเป็นพวกพี่สาวหรือเพื่อนๆที่แบบว่าวัยวัยเดียวกันนะที่ก็มีปัญหาเหมือนกับเรา
มันเนาะ <laughs> ใช่ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ เออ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  ค่ะ
พี่ก็แนะนำบอกต่อนะแล้วก็มีแฟนคลับที่เขา
อืม
add เข้ามาใน ไอ จี ใน Facebook ใน
ค่ะ
ใน ไลน์ อะไรเงี้ยพี่ก็บอกต่อนะทุกคนที่แบบว่า happy มากนะตอนเนี้ย
อืม นะคะดังนั้นค่ะวันนี้นะคะพี่สุจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะแน่นอนนะคะสามารถถามได้ในรายการของเราหรือที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะอ่ะนี่คือคนอีกหลายๆคนที่มีเขาเรียกว่ารีวิวรับรอง
ค่ะ
ขอใช้คำนี้เลยนะคุณผู้ชมคะที่คุณเห็นอยู่นี่นะคะเพราะว่าไฟที่นี่เขาขายมาหลายปีมากแล้วนะ
ใช่ค่ะขายมาหลายปีมากแล้วแล้วก็คือถ้าไม่ดีจริงก็คงจะอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะจริงๆนะ
ขายมาหลายปีมากแล้ว อ่ะถูกนะคะแล้วก็หลายๆที่เนี่ยมาแล้วก็ไปแต่นี่คือเขาอยู่มานานมากแล้วแหละนะคะแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
แล้วทุกคนในวงการนะที่แบบกิน Phytini ไอ้
ค่ะ
Triple S นะเขาก็จะพูดอย่างนี้เลยว่าเฮ้ยถ้าพี่บุ๋มกินนะหรือว่าถ้าไอ้บุ๋มกินนะก็คือไม่ต้องไปสกรีนอะไรแล้วบอกเชื่อมันอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออ
feel นี้เลย
ใช่ นะคะหลายๆครั้งอ่ะพอเรามาอวดรูปร่างนะถึงขนาดต้องถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้คนดูอ่ะกลัวเขาหาว่าแบบนะ
อ่า retouch อะไรอย่างนี้นะใช้แอปใช้อะไร
อืม retouch อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าวันนี้โปรโมชั่นโปรโมชั่นนะดูแลหุ่นดูแลรูปร่างของพวกเราวันนี้ happy ไหม
happy ต่างประเทศก็ติดต่อมานะคะที่เขาดูดูคลิปของเราดู
อืม ค่ะ
เป็น ดูดู YouTube ของเราอะ
อืม
เพราะว่าพี่ก็จะมีอัดคลิปว่าพี่กินข้าวแล้วพี่กินอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีถามมาเยอะ
ค่ะ อืม
ต่างประเทศนะไม่ว่าจะอเมริกาหรืออะไรเงี้ย
คือ คือเราไม่ต้องการให้รูปร่างเราขนาดนั้นนะนะเราคือเราอาจจะด้วยวัยหรือการทำงานของพวกเราที่ไม่สามารถ
ค่ะ แค่ไม่ให้น้ำหนักมันเพิ่มมากจนจนจนโรคอื่นเข้ามาไม่ต้องไปแบบ
อืม
skinny เหมือนแบบตอนเราสาวๆวัยแบบขนาดนั้นก็ได้เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะถ้าผอมขนาดนั้นด้วยวัยห้าสิบต้นๆของพี่ก็เหี่ยวนะ
ค่ะ เออ
มันก็ต้องไปดูแลอย่างอื่นอีกเอาแค่พอสวยพองามเนี่ยเดี๋ยวถ้าเอาลงอีกสัก
ค่ะ ค่ะ
สามสี่กิโลพี่ก็ happy ละ
นี่
ตอนนี้ตอนนี้เออตอนนี้ใกล้ๆหกสิบแล้วแบบว่ามีความสุขมากนะคะ
เอาละ ใครอยากมีความสุขแบบพี่สุนะคะโทรโดยด่วนเลยนะคะย้ำ